โครงการนะคะบำเหน็จบำนาญสำหรับชายวัย ยี่สิบเก้า ปีค่ะ เงินบำนาญตั้งตั้งต้นนะคะที่ แปดล้านสามแสนสองหมื่น บาทค่ะ จ่าย สองแสนสามพันแปด บาทต่องวดนะคะ ชำระถึงอายุ หกสิบ ก็คือ สามสิบเอ็ด งวด ก็คือจาก ยี่สิบเก้า ถึง หกสิบ ค่ะ จำนวนปีคุ้มครอง หกสิบ เอ้ย ห้าสิบหก ปีเลยนะคะ หักลดหย่อนภาษีได้นะคะ คือหักเพิ่มได้จากเบี้ยประกันทั่วไปอะค่ะ อีก สองแสน บาทค่ะ แต่ต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้พึงประเมินในแต่ละปี เมื่อรวมที่จะจ่ายเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกองทุนกบขหรือกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ นะคะ ที่กฎหมายกำหนดค่ะ รวมกันแล้วไม่เกิน ห้าแสน นะคะ แต่ตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าค่ะ ยังไม่ได้ซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ไม่ได้ซื้อ เอส เอฟ เอฟ นะคะ สองแสน บาทนี้ก็ซื้อได้เต็ม แม็กซ์ เลยนะคะ สามสิบเอ็ด งวดค่ะ คุณลูกค้าออมในรูปแบบของประกันบำนาญไปแค่ หกล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นการออมเงินให้ตนเองในอนาคตค่ะ ระหว่างทางเนี่ยค่ะ ที่ชำระเบี้ยเข้ามาทุกงวดทุกงวดนะคะ ก็จะมีความคุ้มครองให้เพิ่มให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันที่ชำระเข้ามา ชำระไปถึงอายุ หกสิบ คือ สามสิบเอ็ด งวดค่ะ ชำระไปทั้งหมด หกล้านสองเก้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าคุณลูกค้ารับเป็นบำเหน็จก็ได้เงินไป แปดล้านสามแสนสองหมื่น บาทเลยนะคะ ปรบมือด้วยค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่งวดแรกที่คุณลูกค้าชำระเบี้ยเข้ามา ตัวอย่างฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เงิน แคชแบ็กทันที สี่หมื่น บาทเลยนะคะ โห ดีกว่าฝากธนาคาร เพราะว่า แคชแบ็กตรงนี้ค่ะ ไม่ได้เสียภาษีนะคะ ได้คืนนะคะ สี่หมื่น สี่หมื่น ทุกปีเลย จนถึงอายุ หกสิบ ค่ะ แล้ว หกสิบ รับเป็นบำเหน็จก็ได้ แต่ถ้าคุณลูกค้ารับเป็นบำนาญนะคะ ก็ จะได้บำนาญใช้ปีละ ห้าแสนสองหมื่น เลยนะคะโอ้ยเป็นเงินที่มหาศาลจริงๆนะคะ ก็จะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ มีอิสรภาพทางการเงินสบายมากเลยทำงานแบบชิลๆได้เลยนะคะ รับไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมทั้งหมด สิบสามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท เห็นไหมคะ อายุยิ่งยืนยิ่งคุ้มนะคะ ก็เท่ากับว่าตอนอายุ หกสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ มีเงินใช้ทุกปีนะคะ ปีละ ห้าแสนสอง ก็เฉลี่ยเดือนละ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ ใช้ชีวิตชิลๆ ซึ่งตอนนั้นถ้าคุณลูกค้าร่ำรวยมีเงินทองนะคะ เงินก้อนนี้ค่ะ ก็เป็นขวัญถุงเป็นค่าขนมเอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไงคะ แต่ถ้าช่วงนั้นไม่อยากทำงานนะคะ ก็มีเงินเลี้ยงตัวเองไปอยู่กับใครใครก็ชอบ เพราะมีเงินกินทุกปีทุกเดือนนะคะ หรือจะเลือกรับบำนาญนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ก็ได้เช่นกัน ก็จะมีมูลค่าบำนาญตั้งต้นณอายุ ห้าสิบห้า ก็คือ หกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็อัตราที่จะได้ค่ะ อายุ ห้าสิบห้า เนี่ยจะได้อยู่ที่ ห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตกปีละ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามหก สตางค์นะคะ อันนี้เป็นบำนาญ ถ้าบำเหน็จก็จะเป็นก้อนที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็รับจนถึงอายุ แปดสิบห้า ค่ะ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ สิบล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก บาท สิบหก สตางค์ค่ะ จ่ายเบี้ยไปทั้งหมด ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยแปด บาทค่ะ จ่ายถึงอายุ ห้าสิบสี่ แล้วก็เริ่มรับบำนาญนะคะ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ทุกปี สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามสิบหก สตางค์นะคะ อันนี้คือกรณีรับบำเหน็จก็ตามนี้นะคะ แล้วเนี่ยรับไปทั้งหมด สิบล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามสิบหกจุดหนึ่งหก คุ้มมากๆเลยนะคะ ได้ตั้งสองเท่าของเบี้ยที่จ่ายไป อันนี้ยังไม่รวมภาษีที่ฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้คืน สี่หมื่น บาททุกปีด้วยที่ชำระนะคะ อายุ ห้าสิบห้า รับก่อน หกสิบ เนาะ ก็จะได้เงินใช้เดือนละ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ สตางค์ทุกเดือนนะคะ แต่บริษัทจ่ายให้เป็นปีนะ ปีละ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามหก สตางค์ค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจนะคะ ทุกๆท่าน
Yeah. I put on for my city. You know I always. I put on for my city. You know I.